ต่อยหนึ่งสองแล้ววางแข้ง แหมสัญชัยเล็ก ยกสองนะครับกำหนดห้ายกนะครับต่อยลำโอ้ดูครับต่อยล่างต่อยบน
โอ้โหโอ้
โอ้
ยกสองจะจบเร็วไหม
ต่อยลำตัวสลับใบหน้านะครับ
อ่า สี่พันสี่พันห้ายกครับ
ขายังหลุดอยู่ครับต่อยอีกแล้วตัดลำตัวต่อยใบหน้าอ้าว โยกเพชร นานๆได้มาทีนึง เข่าของหยกเพชร พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงพี่เลี้ยง
รักษาเกมเท้าติดพื้นนะ โอ้ย โอ้โหเพียงพระระฆังมาช่วย
อ่า อ้าว
โอ้โห
เข้ามุม
อ่า เอา น่าจะยกต่อไปน่าจะเดือดแล้วนี่ดูท่าแล้ว
อ่าเซียนเสิร์ช น้ำเข้าไป
อ่า
เสิร์ชอาเรา
ทีมงานฝั่งแดงก็ติวเข้าไป เอาถาดขึ้นมานั่งนะพี่น้องเด้อ เอาถาดขึ้นน้ำในน้ำสีถ่วมแม่ที่ในม้วยอีกหลายอยู่ เออให้น้ำนี่ต้องเอาถาดขึ้นมาด้วยนะคะ เดี๋ยวน้ำมันท่วมมุมแล้วสีออกจากมุมมันเมือนเนี่ยป่ะเนี่ยเออ
ท่านจะรีบจะร้อนขนาดไหนก็แล้วแต่
เออ
หาต้องยกขึ้นก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ ต้องเผื่อคู่ต่อๆไปด้วยนะ เพราะมวยยังเหลืออีกเยอะนะเดี๋ยวมันจะลื่นเออ ต้องเอาขึ้นทุกครั้งนะ
ระฆังแจ้งสิ่งที่ขึ้นไปก่อนคือถาดนะครับ
เออผู้ใหญ่แกนเตียวเตียวบอกไว้น้ำ ต้องเอาถาดขึ้นด้วยครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่แก่นนะครับนี่ช่วยได้หลายอย่างครับวันนี้
เออ ถ้าเบื้องนี่เราเริ่มจะจัดเองอะไรอย่างนี้
เพราะว่าผู้ใหญ่แก่นเนี่ยอยู่กับมวยมานานนะครับ
ใช่แต่ก่อนนี้ก็ปล่อยมากนะโซนนี้นี่ท่านกำนันเปรมนี่ต้องนึกถึงเลย เออเป็นบุคคลหนึ่งที่สร้างเออ
กำนัน
วงการมวยโซนนี้นี่แล้วก็จัดบ่อยมากนะท่านกำนันเปรม
กำนันเปรมแล้วก็
ขอน้อยนะ
ทางด้านหมออ้นปอปิยพล
ถูกต้องค่ะ
เซียนเสิร์ชอาเล่าผู้ใหญ่แก่นจะแอกน้อยอย่างนี้
เออ ใช่
อ่า
เซตนี้โซนนี้ กลุ่มนี้นะ บุกเบิกวงการมวยของเราส่วนข้อน้อยสำโรงเนี่ย ต้องลงครับเท้าติดพื้น เออเพราะสันเพิ่นว่าปล่อยนักมวยเด้พี่น้อง รักษากติกาครับเออเบิ่งกันนะพี่น้อง เออบอกกันบอกกันครับทีมงานเดียวกันครับ
โอ้ จะแม่นบอกยากเนาะ
<laughs> ทีมงานเดียวกันก็ยังบอกอยู่
บ้าน บ้านใดวะคือบอกยากแท้
เออเอาเอาไปซอยเขาไม่ได้หรอกต้องเป็นหน้าที่ของนักมวยต้องซอยตัวเองเออ เอายกสามยกสาม ห้ายก ศักดิ์ชัยเล็กแดงหยกเพชรน้ำเงิน
เอาละครับมีเข่านะครับทางด้านโยกเพชร แต่ว่าจะใช้เข่าเป็นประโยชน์ไหม ตีเข้าไปก่อนครับ กระชากมาตีเข่าขวา
โอ้โห
เอาละครับ
โอ้โห
หมัดของศักดิ์ชัย ความเก๋าครับ แต่ว่าโยกเพชรได้สดครับวันนี้ไม่ใหญ่ได้สดกว่า
เอายกสาม นี่ ศักดิ์ชัยเล็กหยกเพชร ยกสามสี่พัน
ดูนะครับ ความสดกับความเก๋าแล้วก็ความใหญ่ด้วยครับ
ย้อนยุคพิเศษ นี่
ต่อย
โอ้ย
เอาละครับศักดิ์ชัยมีศอกมีเข่า
โอ้ย
จะเดินตะลุยแล้วครับทางด้านโยกเพชร
ลุย ลุย อ่าบุกเข้าไป
โยกเพชร โยกเพชร
บุกเข้าไป
นักชกไร้ตำราครับโยกเพชร
อ่า
โดนหมัด โดนหมัดขวา
ศักดิ์ชัยเล็กหยกเพชร
เอาละครับหลบตีศอกบวกออกมา
ใครใคร ใครจะเร็วกว่ากันใครจะเร็วกว่ากัน
โดนจับแล้วขึ้นแล้วตีเข่ายัดมา
เออ เอา
ทางด้านหยกเพชรก็ลอยลุยสุดๆแล้วนะครับ
เออเอาเพิ่งยกสามครับยังมี เวลาอีก
โอ้ต่อยครับโดนหมัดของศักดิ์ชัยเล็ก
มีเวลาอีกเยอะ เออ
นี่ครับ
อุ้ย
เจาะยางเล่นล่าง
เคลียร์กันค่ะ ศักดิ์ชัยเล็กแดงหยกเพชรน้ำเงิน
ต่อยยังไม่โดนครับหยกเพชร
อ่า
อ้าวโดนหมัดของศักดิ์ชัย
โอ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โอ้โอ้
โอ้ กำเดาทะลักเลยนะครับ
เออมีสีมีสันนะเนี่ย
อ่า ดูครับทางด้านศักดิ์ชัย อาศัยจังหวะสองต่อยหมัด
โอ้ ระฆังมาช่วยอีกระฆังอ่า
โอ้ ทางด้านหยกเพชรวันนี้แกลุยดีเหลือเกินครับ
ครับก็ชื่นชมหัวใจนะอ่า ยังไงก็ต้องทำให้ดีที่สุด
นี่ เอาเลยครับถ้วยดูเดือดรออยู่ครับ
มีถ้วยดุเดือดมีถ้วยนักชกยอดเยี่ยมด้วยวันนี้ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรา โอ้คู่ต่อไปนี่พี่นิยมเดชนะกับลุงเพชรนะ ลุงเพชรมีว่าล่ะคือบ่ว่าจังใดมาลุงเพชร พี่นิยมเดชมันมาว่างตั้งหมื่นหนึ่งมาเลย อีหยังคะ เออเอาลูกๆหลานๆเราถอยหน่อยนะคู่ต่อไปก็จะได้เคลียร์พื้นที่นะลูกนะบนเวที
จับฉลากว่าอีพ่อ
เออจะจับฉลากงัว
เอาแบบเป็นตัว
จบคู่นี้จะจับฉลากงัวครับ
เอาอย่าไปทางไกลแล้วมันเป็นตัวอย่างเด็กหน่อยครับตัวอย่างบดีให้เด็กหน่อยครับลงมาลงมาอีพ่อ
เออ ครับ
อ่า
จบคู่นี้เราจะจับฉลากวัวนะคะ
เด็กหน่อยเห็นเขานั่งมันก็นั่งน้ำตัวเพราะฉะนั้นเขาต้องเป็นตัวอย่างของมันจะไปนั่ง
แม่ยายแกนกับเบิงเอาเด้อพี่น้องเฮานะคะ ขอบคุณค่ะพี่น้องที่บอกกันง่ายง่าย
ขอบคุณที่บอกได้ครับวงเล็บข้าวเดียวนะครับ
ข้าวข้าว ข้าวเดียว
โอ้ว่าข้าวกับปุ๊บอีกที่เรา
อ่าเดินต่อไปเป็นยกที่สี่ครับ อ่ะพี่เลี้ยงเท้าติดเพื่อ เคลียร์ค่ะ หน้าที่ของนักมวย ศักดิ์ชัยเล็กตีแดงหยกเพชรน้ำเงิน
ดูครับ หยกเพชร ยกสี่แล้วหยกเพชร
อ่า
เออ โอเค
อ่า
คนหนึ่งได้ใหญ่คนหนึ่งได้เก๋า
อ่า เขานี่แดงอยู่แล้วล่ะอ่า น้ำเงินนี่ได้สูงยาวเท่านั้นแหละ
โอ้อย่าหลุดอย่าหลวมอย่าหลุดอย่าหลวม
ยกสี่ อ้าวสู้ต่อไปสู้ต่อไปเราหัวใจนักสู้อยู่แล้ว
เออ
ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดอ่า แดงนี่ทัศนะนี่เขาก็สิถอยส่งไม่เขาโยกอ่า
อย่าหลุดอย่าหลวมโอ้กรอบยาง
อ้าว วางเลย อ่า สิได้ฉลองส่งไม่พร้อมแล้วแดงนี่ ศักดิ์ชัยเล็ก
อ่า เข้าไปแล้วครับ หยกเพชร
อ่า เดี๋ยวจะเป็นปัญหากับนักมวยก็จะประมาณนี้ละกางเกงมั่งกระจับมั่งอะไรอย่างเงี้ย
หยกเพชรหยกเพชร
ศักดิ์ชัยเล็กแดงหยกเพชรน้ำเงิน
ตัดสินใจแล้วหยกเพชร จะทำยังไงดี โดนเตะโดนต่อยอยู่เรื่อย
เออ ก็ถือว่าชื่นชมทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
อ่า โอ้ยังทำอะไรไม่ได้ครับหยกเพชร โดนเตะขาไปอีกทีนึง
เออ
อ้าวแต่ที่เดิม เออ
อ่า
เอาจนพี่เลี้ยงยอมครับ เสียล้านบอกว่าเอาละเอาละเสียล้านด้วย
เออชื่นชมหัวใจเราละละว่าซั่น
อ่า โอ้ยกเพชรแกสู้ดีจริงๆไปที่ศักดิ์ชัยเล็กกอสัมประสิทธิ์ที่
ครับ ถอยกางเกงใหม่เลย เออถอยกางเกงใหม่เลยบ้าเนี่ย
ถอย